แล้วสำหรับบ้านใครที่อยู่ติดสนามบินนี่เลยเนี่ยสักพักนะเดี๋ยวมันก็จะบินว้องว้องซึ่ง คือบางครั้งเนี่ยมันเป็นความรำคาญแต่มันเป็นความเคยชินไปแล้วครับ เนี่ยไม่ทันไรเห็นไหมผมทำคลิปอยู่พอดีบ้านผมอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองมันก็เลยมีเนี่ยเป็นความแบบหงุดหงิดเหมือนกันนะแต่อยู่กันมานานเนี่ยมันก็เลยชินอันนี้พอดีว่าผมเปิดหน้าต่างนะห้องที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยคือด้วยความที่อันนี้ผมถ่ายตอนเช้าๆอากาศดีไงแล้วบ้านผมเป็นสวนไงผมก็ไม่อยากเปิดแอร์นะครับก็เลยเปิดเสียงเครื่องบินมันก็จะแลบเข้ามาบ้าง ผมเข้าใจคุณทุกคนเลยครับที่อยู่ใกล้สนามบินทางแก้เลยนะคุณต้องหาทางบล็อกเสียงให้ได้ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผนังเรื่องประตูหน้าต่างนะประตูหน้าต่างเนี่ยผมแนะนำเลยคุณเลือกเป็นยูโรโปรไฟล์ดีๆนะแบรนด์ไหนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะให้ แนะนำผมอย่างนี้จริงๆแล้วผมทำแพลตฟอร์มวัสดุตกแต่งและวัสดุทำบ้านเนี่ย ผมสามารถแนะนำให้ทุกๆแบรนด์นั่นแหละเพราะว่าในแต่ละแบรนด์เนี่ยมันก็จะมีจุดดีจุดด้อยไม่เหมือนกันบางแบรนด์ดีตรงนี้นะฮะมันอยู่ที่คุณเลือกว่าคุณอยากจะเอาตัวไหนขึ้นมานำบางคนบอกว่าต้องการความแน่นก็ต้องแบรนด์นี้บางคนบอกต้องการเก็บเสียงแบรนด์นี้บางคนบอกต้องการ look ต้องการ feel สัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาติก็ต้องแบรนด์นี้เนี่ยนะฮะแต่ผมก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องเสียงเนี่ยโคตรสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้สนามบินนะผนัง ประตูหน้าต่างและที่สำคัญสมัยนี้ครับมีฝ้าสมัยนี้ไม่ได้ฝ้ายิปซัม9มิลธรรมดานะมันมีเขาเรียกว่าตัวโฟม PU เนี่ยแปะใส่ลงมาเลยเป็นเขียวๆเนี่ยเป็นโฟมอาจจะไม่เรียกว่าโฟม PU นะผมจำไม่ได้พอดีมีเจ้าของผลิตภัณฑ์คนหนึ่งเข้ามาหาผมเขาเลยอยากจะให้เอาผลิตภัณฑ์นี้ช่วยให้คำแนะนำกับ FC หรือใครที่กำลังตกแต่งบ้านผมจะโชว์ไว้ที่ BuiltIn Studio ด้วยถ้าเกิดว่าใครที่กำลังทำบ้านนะอย่าพลาดที่อยากจะมานะผมบอกเลยว่าหลัง31 สิงหาก็คือต้นเดือนกันยาเปิดให้บริการแล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ